มนุษย์เราเกิดมาเนี่ย ควรรู้อะไรมากที่สุด สิ่งที่จำเป็นเร่งด่วน อันดับแรก ของการรู้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือ อริยสัจสี่ ความเร่งด่วน ของการรู้อริยสัจสี่ พระองค์บอกว่า ถ้าไฟกำลังไหม้เสื้อผ้า ที่เราใส่อยู่เนี่ย หรือกำลังไหม้ผมบนศีรษะของเรา ท่านก็ถามภิกษุทั้งหลายว่าเธอจะทำอะไรก่อน ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่าจะดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะหรือไฟที่ไหม้เสื้อผ้านั้นก่อน พุทธเจ้าบอกว่า อย่าเพิ่งไปรู้นะ ให้มารู้อริยสัจก่อน อริยสัจสี่ มีไหมพระสูตรนี้ นะอ่าเดี๋ยวให้ ขึ้นพระสูตรลองดูใน หนังสือก็ได้ถ้าเจอ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูพระสูตรเต็มให้ฟังนะ นี่ก็ คือสิ่งที่เร่งด่วน อันดับแรก ของการเกิดมานะต้องรู้อริยสัจสี่ เพราะว่าการรู้อริยสัจสี่จะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องไปสู่อบาย นะ ไม่ต้องไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก นะ ทีนี้ถ้าสั้นๆว่าอริยสัจสี่คืออะไรก็คือ การรู้จักธรรมชาติที่เป็นตัวเราของเรานี่แหละ และรู้ว่าธรรมชาตินี้ มีเหตุเกิดธรรมชาตินี้มีความดับลงไป นะ ใครรู้ตรงนี้ นะผู้นั้นชื่อว่า เป็นผู้ที่รู้สัจจะ ความจริงของธรรมชาติ นะ อ่า อาวุโสมาร์คหาได้รวดเร็วมากนะ บ่งบอกถึงความชำนาญในการศึกษาพุทธวจนะ แต่เดี๋ยวนี้สแกนก็ได้นะท่านก็คล่องคอมพิวเตอร์กดปึ๊ดนี่อริยสัจสี่พระสูตรจะขึ้นมาหมดนะ พุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อไฟลุกโพลงโพลง อยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีที่ศีรษะก็ดี บุคคลนั้นควรจะทำอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อไฟลุกโพลงโพลงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีที่ศีรษะก็ดี เพื่อจะดับเสียซึ่งไฟ ที่เสื้อผ้าก็ดีที่ศีรษะก็ดี สิ่งที่บุคคลนั้นพึงกระทำโดยยิ่งก็คือ ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะ เพื่อจะดับไฟนั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย แม้กระนั้นก็ดี วิญญูชนจะไม่ใส่ใจ จะไม่เอาใจใส่ กับเสื้อผ้าก็ดี ศีรษะก็ดี ที่ไฟกำลังลุกโพลงอยู่ แต่จะรู้สึกว่า สิ่งที่ควรกระทำโดยยิ่งก็คือฉันทะ วายามะอุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติ สัมปชัญญะ เพื่อรู้เฉพาะตามเป็นจริง ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้เฉพาะ อริยสัจสี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ เห็นไหม <coughs> ไฟไหม้ศีรษะไฟไหม้เสื้อผ้ายังไม่สนใจ ต้องใช้ความเพียรความพยายามทุกอย่างความเพียรอย่างแรงกล้าความเพียรอย่างไม่ถอยกลับนะความเพียรอย่างถึงที่สุดที่จะ รู้อริยสัจก่อนตายให้ได้นะอย่าเพิ่งไปทำอะไรก่อนนะเพราะนั้นอันนี้เป็นความ เร่งด่วนอันดับหนึ่งนะที่เรามาทำอย่างนี้ถูกแล้วนะ